สำหรับใครที่ต้องการเติม ยู ซี ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์มาที่ แอท gas top up อย่าลืมเครื่องหมาย แอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ วันนี้ก็มีของเข้ามาใหม่อีกแล้ว ตอนแรกก็คิดว่า เอ็ม โฟร์ มัมมี่จะมา แต่ไม่ใช่เลยทุกคน สงสัยน่าจะมาพร้อมกับมัมมี่ใหม่วันที่ห้านะคะ วันนี้ก็มีในทางด้านของ Lucky Spin นะคะ ระยะเวลาถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ก็คือสิ้นเดือนเลย มีชุดแดงหนึ่งชุดนะคะ มังกรสมุทรนะคะ แล้วก็มีกระเป๋ากระทะนะคะ เป็น skin ที่ครบเซตเลย กระเป๋าชอบเลเวลสองนะ เลเวลหนึ่งน่ากลัวหน่อยนะ เหมือนตุ่มๆอะไรกระทะสวยมากนะคะ เสียดายที่ไม่ใช่อัปเกรด มีชุดเซตนะคะ ท้าลมร้อน แล้วก็มีอูซี่อัปเกรดด้วย ชอบชุดอะ ในส่วนของ skin ปืนนั้น max ห้า เลเวลนะคะ skin สีธรรมดามาก แต่ในทางด้านของเอฟเฟกต์สวยนะคะ ทาง kill feed ทางเอฟเฟกต์การฆ่านะ วงล้อนะคะ สุ่มหนึ่งครั้ง สี่สิบจุดสี่สิบ ครั้ง สามร้อยหกสิบ ยู ซี แล้วก็มีของรางวัลการสุ่มครบนะคะ ตั้งแต่ ยี่สิบ ไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ ก็มีในทางด้านของเหรียญ เอาไว้สำหรับในการแลกนะคะ ไอเหรียญเนี่ยสามารถสะสมกับวงล้อหน้าได้นะคะ ตอนนี้ยูคีก็มี แปดสิบห้า เหรียญนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้กี่เหรียญ ไป เรามาเริ่มสุ่ม เริ่มจาก สิบ ยู ซี นะคะ จะมีให้สุ่ม สิบ ยู ซี ครั้งแรกของวันตลอดระยะเวลากิจกรรมเลยนะ ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังนะคะทุกคน ไปทีละสิบนะคะ สีสเปรย์เหรียญ จริงๆน่าจะแจกสีสเปรย์เยอะๆหน่อยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีให้อัพปืนนะคะ ถึงเลเวล อู้ อูซี่มา มีให้อัพปืนถึงเลเวลแปด ซึ่งมันใช้สีสเปรย์เยอะมาก และถ้าหากไปซื้อนะคะ ราคาค่อนข้างแรงเลยทีเดียวอึ้ง อึ้งมาก แปดสิบแล้ว เก้าสิบ หนึ่งร้อย ไม่มีอะไรมานอกจากปืนกระบอกเดียวนะคะ เออ เอาดิ โอ้ ปืนซ้ำนะคะ จะได้เป็นท้ายหนึ่งชิ้นนะ กระเป๋า เป๋ามาแล้ว อุ้ย มีท้ายอีกหนึ่ง ขอท้ายกับสีสเปรย์เยอะๆหน่อย วู้คือไม่ได้คาดหวังว่าชุดแดงจะออกนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ครั้ง กดรับของรางวัลหน่อยนะ จริงๆสีสเปรย์มันแจกให้ทีละสองหรือห้าก็ได้นะ สองถึงห้า อันนี้แจกทีละหนึ่งอันเองอะ น้อยอะ ตอนนี้สะสมเหรียญอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่านะคะ ไม่แน่ใจว่าจะสุ่มเท่าไหร่ขอกดไปเรื่อยๆนะ ปืนซ้ำ วู้ฮู ของแดงออก และอีกเซตหนึ่งไม่โผล่มาเลยนะ อืม มาละ นึกว่าจะไม่มา นึกว่าจะได้แลก ตอนแรกก็ว่าจะแลกแล้วแหละ แต่มันใช้เยอะไง ใช้สองร้อยเหรียญเลยนะคะ เอ้ย กระทาก็ยังไม่มาเลยเว้ย โอ้ แว่นตาก็มา สองร้อยห้าสิบเอ็ดครั้งแล้วอะ พอก่อนแล้วกัน เพราะว่าหัวมันใช้แค่แปดสิบ แลกเลยแล้วกันนะคะ <laughs> เดี๋ยวที่เหลือค่อยไปสุ่มวันละสิบ ยู ซี เอาแล้วกันนะ ของนะคะ สรุปก็ได้มาทั้งสองเซตเลย สุ่มไป สองร้อยห้าสิบเอ็ด ครั้งนะคะ เก้าพันสิบ ยู ซี แล้วก็เหรียญสะสมนะคะ อยู่ที่ สามร้อยสิบเก้า ชิ้นนะ สามารถเก็บเอาไปแลกในวงล้อหน้าได้นะคะ อย่างที่บอกไป จริงๆอ่ะเติม ยู ซี มารอ เอ็ม โฟร์ กับมัมมี่ใหม่นะคะ ตอนแรกอะมีอยู่ สี่หมื่น ตอนนี้ใกล้ละ ใกล้จะหายไปละ เหลือแค่ สองหมื่นห้าพัน ยู ซี นะคะ เดี๋ยวน่าจะเจอกันอีกทีก็สุ่มชุดมัมมี่เลยแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ ขอบคุณค่ะ